สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวง by boopaya วันจะดูดวงครับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 พฤษภาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์กันก่อนโดยจะมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวพุธแล้วก็ดาวอังคารนะครับโดยดาวพุธเนี่ยจะยกย้าย2จังหวะเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณนะครับคือดาวราหูเลข8ได้โคจรไปอยู่ที่ราศีเมษเป็นภพเรือนสหัชชะคือเรือนที่3นะครับเป็นเรือนโยกหน้าเป็นเรือนแห่งความ โน้มเอียงนะครับแล้วก็การโฟกัสไปตรงนั้นมันหมายถึงในเรื่องของสังคมนะครับในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยปกติแล้วอ่ะชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์จะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการติดต่อการสื่อสารการออกงานสังคมค่อนข้างเยอะมีเพื่อนมีพ้องเยอะแต่ในช่วงของประมาณ 1-15 พฤษภาคมเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของสังคมนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวเนี่ยมาชุมนุมกันอยู่ในเรือนสังคมก็มีดาวอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวพฤหัสบดีแล้วก็ดาวราหูคือดาวประจำตัวทั้งหมด4ดวงถือว่าค่อนข้างเยอะดาวชุมนุมกันที่เรือนไหนเนี่ยมักจะมีปัญหาในเรือนนั้นเพราะว่ามันเกิดผลกระทบและเอฟเฟกต์เข้ามาถ้ามันเป็นดาวคู่มิตรโอเคอันเนี้ยดีแต่ทีเนี้ยมันเป็นดาวคู่ศัตรูทั้งนั้นเลยนะครับคำว่าคู่ศัตรูเนี่ยมันศัตรูกับดาวประจำตัวของคุณด้วยนะครับและได้รับกระแสสัมพันธ์จากดาวเสาร์นะที่มากุมลัคนาของชาวกุมภ์ที่มาจากภพเรือนวินาศนั่นแปลว่าชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์อาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกแบ่งรับแบ่งสู้ระหว่างการออกสังคมกับการมีโลกส่วนตัวเพราะว่าดาววินาศเนี่ยได้โคจรขึ้นมาทับนะครับวินาศแปลว่าอะไร วินาศเนี่ยแปลว่าเงียบสันโดษโลกส่วนตัวมีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ค่อยอยากจะมีสังคมนะครับมันเลยมากดทับเอาไว้ทำให้ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์รู้สึกอึดอัดใจนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังได้ตำแหน่งเป็น องค์เกณฑ์นาราเอกเกณฑ์นะครับแปลว่าชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์จะได้ลักษณะของความมั่นคงถ้าเรารู้จักที่จะมี safe zone หรือมีความนิ่งความเงียบนิดนึงอย่าเพิ่งออกสังคมมากเกินไปในช่วง 1-15 พฤษภาคมเพราะคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่แบบร้อนอกร้อนใจมีปัญหามีปากเสียงมีการทะเลาะกันพูดจาไม่ ไม่ลงรอยกันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคิดอะไรแล้วมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับในภาคสังคมเพื่อนพ้องแล้วก็ในเรื่องของ คนที่ทำงานนะครับญาติพี่น้องด้วยมีความรู้สึกแบบนี้ไปหมดเลย ดาวเสาร์เนี่ยนะครับคือความกดดันอยู่แล้วเมื่อโคจรกุมลักษ์เนี่ยถึงแม้จะได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นะครับแต่สภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยรับบทหนักเต็มๆเลยนะครับเพราะเราอาจจะต้องสะกดข่มตัวเองมากๆถ้าเกิดเรามีโลกส่วนตัวมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคขึ้นหรือบางทีมันแปลว่าเราอาจจะมีโลกส่วนตัวแหละแต่มีคนเข้ามาหาเรื่องมีคนเข้ามากระทบกับเราก็เป็นไปได้เหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็อยู่ใน safe zone เราก็อยู่ในที่ของตัวเองแต่มักจะมีปัญหาวิ่งเข้าหาอะไรแบบเนี้ยให้ต้องมีปัญหาบ้างแต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปมันอาจจะต้องแบบมีปัญหาเนี่ยในช่วงประมาณเดือนเมษาและก็เดือนพฤษภาประมาณกลางๆถึงปลายๆพฤษภาอาจจะค่อยๆบรรเทาลงมิถุนายนก็ได้เช่นกันนะครับก็อาจจะต้องแบบใช้เวลาสักนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะไม่ถึง2เดือนก็พยายามแบบนิ่งๆเงียบๆสันโดษไปก่อนสักพักหนึ่งนะก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากมายถ้าอยู่ในที่ของตัวเองได้ก็จะดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินอิทธิพลการเงินก็ยังเข้าไปร่วมนะครับกับในเรื่องของสหัชชะเนี่ย แปลว่าชาวราศีกุมลัคนากุมต้องระมัดระวังเรื่องของการที่ตัวคุณเองจะมีปัญหากับในเรื่องของการเงินได้นะครับการเงินเนี่ย ถ้ามันเป็นลักษณะของการทำงานร่วมกับบุคคลอื่นแล้วต้องแบ่งผลประโยชน์กันเนี่ยบางทีก็ต้องแบบดูให้ดีนะครับบางทีอ่ะมันก็ต้องแบบดูให้ดีเซฟหน่อยอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าอาจจะมีปัญหาการถูกหลอกถูกโกงมีปัญหาในเรื่องของการแบบไว้เนื้อเชื่อใจหรือมีอะไรที่มันเป็นปัญหาในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆกับในเรื่องของ การเงินนะครับแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องการเงินอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องพยายาม ควบคุมแล้วก็เข้าใจนะครับกับในเรื่องของปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มากขึ้นนะ ก็มันก็อาจจะโอเคตามจริงอ่ะ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรนะประมาณสัก ปลายเดือนพฤษภาถึงต้นเดือนมิถุนาดาวมันกระจัดกระจายออกไปเนี่ยจะทำให้ชาวกุมลัคนากุมมีลาภมีผลกับในเรื่องของการเงินที่ดีขึ้นนะครับถึงแม้ดาวประจำตัวจะอยู่มันก็จะมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอกแต่ว่ามันก็เป็นราชาโชคก็อาจจะทำให้ยังมีพอมีจังหวะในเรื่องของการเงินที่อาจจะเติบโตหรือพัฒนาดีขึ้นนะครับมีแรงโน้มเอียงมีแรงพัฒนาในเรื่องของการเงินการกอบโกยการเงินการหารายได้สิ่งต่างๆประสบความสำเร็จมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันและในช่วงของเดือนนี้สำหรับใครที่ต้องการในเรื่องของการมี บ้านมีรถนะครับหรือมี อสังหาอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความโดดเด่นนะเพราะว่ามีดาวศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยประมาณตัวคุณเองจะมีโอกาสมี เขาเรียกว่าเหมือนกับมีรถมีบ้านมีการก่อร่างสร้างตัวได้แต่ เราก็ต้องพยายาม safe นิดนึงนะครับเพราะมีดาวมฤตยูอยู่อาจจะมีโอกาสได้อย่างกระทันหันนะครับแบบนั้นเป็นต้นแต่คำว่าได้กระทันหันมันก็ดีอย่างหนึ่งนะแต่พอได้มาแล้วบางทีมันเป็นหนี้อ่ะแล้วเราบริหารหนี้ไม่ได้อ่ะถูกไหมพอบางทีเราไปกู้เงินมาเราอาจจะรู้สึกเหมือนเรามีโอกาสที่จะแบบ ตอนแรกอ่ะเงินมันได้อ่ะแต่พอเวลาไปกู้ไปยืมอ่ะมันใช้ระยะเวลานานถูกไหมครับ พอเราใช้ระยะเวลานานแล้วเนี่ยเราอาจจะแบบขาดสภาพคล่องเรื่องการเงินทำให้การเงินของเราอ่ะมันช็อตไปในช่วงจังหวะหนึ่งแล้วเราก็ผ่อนไม่ทันอะไรแบบนี้มันอาจจะเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นได้นิดหนึ่งในช่วงประมาณ 1-4 พฤษภาคมอันนี้ต้องพยายาม เขาเรียกว่าจัดสรรปันส่วนเรื่องการเงินนะครับทำ money management อาจจะพอช่วยได้นะครับแบ่งสรรปันส่วนการเงินให้ถูกให้ควรอะไรแบบนี้หรือพยายามเตรียมเงิน เขาเรียกว่าเป็นเงินฉุกเฉินเอาไว้บ้างมันก็อาจจะดีกว่าแบบนี้เป็นต้นนะครับกับการที่เราจะซื้อหรือผ่อนอะไรเนี่ยมันก็ต้องแบบมีเงินสำรองเผื่อไว้บ้างบางทีมันติดมันขัดได้แน่นอนเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับดาวศุกร์เนี่ยจะเลื่อนไปที่ภพเรือนปุตตะเนี่ยบางคนก็อยากจะซื้อบ้านซื้อรถเพิ่มอีกหรือบางคนพลาดไปในอดีตอะตอนนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับก็ยังพอมีโอกาสในช่วงประมาณพฤษภามิถุนามีโอกาสจะได้รถได้บ้านใหม่แต่ก็ต้องพยายามบริหารเรื่องของ การเป็นหนี้เป็นสินนิดนึงสำหรับใครที่ต้องการกู้เงินมาซื้อบ้านซื้อรถอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องแบบผ่อนระยะยาวนิดนึงก็ต้องคำนวณนะครับประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินไปแล้วต่อไปการงาน อิทธิพลการงานนะครับของชาวกุมก็คือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะในช่วงแรกนะครับ 1-10 พฤษภาหลังจากนั้นจะย้ายเข้าสู่เรือนอลิเรามาดูกันช่วงแรกอ่ะคุณเองนะครับอาจจะมีโอกาสมีโปรเจกต์มีการทำงานมีอะไรค่อนข้างดีแต่จะใช้อารมณ์เล็กน้อยในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหงุดหงิดใจรู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเติบโตมันพัฒนาดีนะแต่ทำไมเรามีความรู้สึกว่า เรามีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจกับในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกกับในเรื่องของบุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาคนอายุน้อยกว่าเราจะมีปัญหาความรู้สึกหงุดหงิดใจมีความรู้สึกที่อาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันได้บ้างแบบนั้นนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหรือบริวารอาจจะเข้าเข้าออกออกไม่ค่อยแบบอยู่ทนอยู่นานทำให้เรามีความรู้สึกแบบเครียดอะแล้วก็กังวลนิดนึงอะนะครับหรือใช้อารมณ์ต่อการพูดการตัดสินใจแบบเนี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะพอดาวอังคารเนี่ยโคจรลงมาที่ราศีกรกฎเป็นภพเรือนอลิในช่วง10พฤษภาคมเนี่ย นะครับ เราเองนะครับอาจจะแบบมีโอกาสของการที่ต้องพยายามแก้ไขปัญหากับในเรื่องการงาน การงานอาจจะเข้ามานะครับเราก็ทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือพยายามแบบทำงานเพิ่มเติมมากขึ้นเพราะว่าดาวอริไม่ใช่สิดาวการงานไปตกอริเราอาจจะมีปัญหาอุปสรรคที่เราต้องแก้ไขต้องปรับเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับแต่โดยภาพพื้นรวมแล้วก็ถือว่าถ้าเรามีในลักษณะของสิ่งที่ดีตรงที่ว่าเราพยายามอดทนอดกลั้นแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะดีขึ้นแก้ไขสถานการณ์ได้ดีขึ้นอะไรทำนองเนี้ยนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นอุปสรรคถ้าเรามีสติแล้วเราไม่ใช้อารมณ์จนเกินไปมันมีโอกาสที่เราจะสามารถแก้ไขหรืออาจจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะโดยภาพรวมมันก็ไม่ถึงกับเสียหรอกมันก็ถือว่าเรายังมีหนทางของการแก้ไขปรับเปลี่ยนได้ประสบความสำเร็จมากขึ้นเช่นกันนะครับ ที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมภ์กันบ้างชาวกุมมีความรักความสัมพันธ์คือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลข1ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือน สหัชชะร่วมกลุ่มกับดาวอื่นๆทำให้ชาวกุมลัคนากุมต้องระมัดระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีความรักความสัมพันธ์อาจจะยังดูกระอักกระอ่วนใจมีความรู้สึกที่อาจจะติดต่อสื่อสารอะไรกันมักจะมีปัญหาความรู้สึกความเข้าใจผิดมีปัญหาความไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นทางเราหรือเป็นทางเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นและทำให้มีปัญหามีการเรียกร้องมีการทะเลาะกันมีปัญหาอะไรกันที่ต้องปรับต้องเคลียร์กันอะไรประมาณนี้ครับถามว่าปัญหามันใหญ่มันโตไหมมันอาจจะใหญ่โตนะถ้าเราใช้อารมณ์ต่อการคิดการตัดสินใจต่อการทะเลาะกันมันมีโอกาสแน่นอนที่เราจะมีปัญหาและทะเลาะกันได้ค่อนข้างใหญ่โตพอสมควรแต่ถ้าเรามีสติกับการคิดการตัดสินใจโดยการที่เราไม่ยึดติดจนเกินไปค่อยๆแก้ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนเนี่ยยังไงปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันเกิดได้แต่มันก็จะค่อยๆคลี่คลายหรืออาจจะค่อยๆแบบบรรเทาลงแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเริ่มดีขึ้นจริงๆแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงหลังเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับคือช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะดีขึ้นช่วงแรกอาจจะยังคงต้องมาลุมมาตุ้มต้องมีปัญหาต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาความไม่เข้าใจกันบ้างเพราะดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ร่วมกลุ่มกับดาวราหูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนดาวพุธกับดาวราหูกลุ่มกันตรงนี้ก็คือความรู้สึกที่แบบอึดอัดใจมีความรู้สึกแบบทะเลาะกันปากเสียงกันไม่ถูกกันอะไรแบบนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ความไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้เลยทำให้เหมือนกับว่าต้องปรับต้องจูนต้องเคลียร์กันนะครับแล้วเราก็มีโลกส่วนตัวเพิ่มเข้าไปอีกเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูนิ่งดูเงียบดูห่างดูหายดูไม่ค่อยเป็นใจทำให้มีความรู้สึกอึดอัดใจอาจต้องใช้เวลากับการทำใจอาจต้องใช้เวลากับการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง ดาวประจำตัวนะครับก็ยังโคจรอยู่ที่ราศีเมถุน ก็ยังส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวเกต ถึงแม้ดาวอังคารจะย้ายลงมาที่ราศีกรกฎก็ยังสัมพันธ์กับดาวเกตในมุมโยกอยู่ แต่ก็จะบรรเทาลงนะครับแปลว่าเราก็อาจจะมีโอกาสของการปรับเปลี่ยนการแก้ไขปัญหาได้ หรือมีการที่จะเคลียร์ปัญหาได้ เพียงแต่ชาวกุมลัคนากุมอาจจะต้องพยายามลดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและ passion ตัวเองลงมาบ้าง อย่าพยายามสุดโต่งเกินไป ค่อยๆพูด ค่อยๆจามีเหตุและมีผล ทุกอย่างจะลงตัวและแก้ไขปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ